สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ในรายการนารูโตะแชร์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติเกี่ยวกับโปเกมอนในตำนานตัวนี้นะครับเดียก้านะครับ เราจะเล่าให้จบคลิปเลย เดียก้านะครับปรากฏตัวครั้งแรกในโปเกมอนมูฟวี่ตอนเดียก้าปะทะพาเกียหรือ The Movie 10 นั่นเองนะครับ ซึ่งมิติของพาเกียและเดียก้าได้มาพุ่งชนกัน คือเวลาและมิติ ทำให้ฝ่ายหนึ่งคิดว่าตัวเองลุกล้ำอาณาเขตเข้ามาของฝ่ายหนึ่ง เดียก้าผู้ควบคุมกฎแห่งเวลานะครับ ได้มาต่อสู้กับพาเกีย ในที่ที่ไม่ใช่ที่ของตัวเอง นั่นคือเมือง อารามอสทาวน์นะครับ เดียก้านะครับ เป็นโปเกมอนที่มีเป็นประเภทมังกรกับเหล็กนะครับ มีท่าไม้ตายชื่อว่าเนี่ยไอ้ตรงที่มันมีแสงอะแสงตรงหน้าอกมันอะ มีชื่อว่าลำแสงทำลายล้าง ถ้าผมพูดผิดแล้วก็ ขออภัยด้วยครับ มัน ก็เห็นว่ามันพ่นไฟได้ <laughs> แล้วก็มันต่อสู้กับพาเกียทำให้มิติและกาลเวลา ของเมืองฮารามอสทาวน์มันเริ่ม แบบว่า เมืองถ้าสู้กันไปนานๆเมืองทั้งเมืองก็จะหายไปมิติอื่นใช่ไหมและมีดาร์กไล มาช่วยกอบกู้สถานการณ์ เดียก้าเป็นโปเกมอนที่ผมชอบเลยนะครับเนี่ยแต่ชอบไม่มากนะครับ มันดูเท่ตรงหัวมันอะแล้วก็ตรง ที่มันแบบว่าแผล ว่าแถบมันอะ ที่มันบานอยู่ตรงแถวๆก้นอะ แล้วก็ไอ้ตรงหน้าอกอะ แล้วก็ที่ใส่เหล็กอะสวยมากเลย แล้วก็ ผมชอบไอเดียก้านั้นอะ เขาให้เล่น50เอ้ยเขาจ่าย50แม่งเล่นไป500อะ แล้วก็ มันปรากฏตัวครั้งแรกใช่ไหมเดียก้าปะทะพาเกีย มันยังไปปรากฏตัวที่กิราติน่ากับ ช่อดอกไม้แห่งท้องฟ้าน้ำแข็งเชมินไม่รู้ว่าพูดถูกเปล่า <laughs> มันปรากฏตัวในนั้นอะ เพราะว่าการต่อสู้ของมัน ทำลายโลกย้อนกลับของกิราติน่าด้วยไง กิราติน่าเลยโกรธ เลยเอาล่าเดียก้ามากระทืบที่โลกย้อนกลับนั่นเองแล้วก็ไปโผล่ที่ The Movie 12 อาร์เซอุสตอนอาร์เซอุสอะ แม่งเดียก้ากากที่สุดแล้วว่าตอนอาร์เซอุสอะ กาก แบบว่าตายจะตายก่อนใครเพื่อนเลย แล้วก็ ไปปรากฏตัวที่โปเกมอน The Movie 18 นะครับ ตอนว่าอภิมหาศึกหูป้าถล่มโลกนะครับ ก็มีแค่นี้ครับที่ผมจะมาพูดเป็นประวัติความเป็นมา อยากให้เล่าประวัติความเป็นมาของโปเกมอนอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสรรหามาให้ อันนี้ถ้าผิดตรงไหนก็คอมเมนต์ด่าก็ได้นะคราวนี้รับได้แล้ว แต่ด่าแบบว่าเกินเหตุนะครับ ไม่งั้นด่ากลับแน่ มีคำถามอะไรมาได้นะครับ ผมจะตอบได้นะครับ แล้วก็อยากให้เล่าประวัติอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันครับ ขอบคุณครับ